จะสอบติดรึเปล่าน๊า เรามาดูกันค่ะ เลือกไพ่ชุดที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปฟังคำตอบกันนะคะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นค่าครูให้แมวด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เวลาคุณเอ่อตั้งใจที่จะทำอะไรนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกหยาดเหงื่อแรงงานที่คุณใส่เข้าไปมันจะประกอบด้วยผลลัพธ์ที่มันประสบความสำเร็จออกมานะคะ เป็นตัวแทนของการสู้ สู้ไม่ถอยสู้แล้วมีโอกาสชนะด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าเอาแต่ใจอย่าเผลออย่าเผลอเล่นอะไรเยอะนะคะ ถ้าอยากที่จะสอบติดต้องขยันนะคะ ไพ่ใบตรงกลางเป็นเรื่องของความเครียดนะคะ ความเบื่อหน่ายกับการที่อยู่ในสภาวะที่แบบยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เป็นความเครียดที่มาในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเครียดไปนะคะ เพราะว่า ไพ่ใบสุดท้ายที่ได้มาเป็นพระแม่นางกวักเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะคะ มันอาจจะได้รับการชักชวนจากใครบางคนนะคะ มันอาจจะได้เป็นการที่ลักษณะที่ได้มาเหมือนเป็น scholarship เป็นเป็นการที่มีอาจารย์บอกให้เราไปที่โครงการไหนมันอาจจะได้ทุน หรือว่ามันอาจจะเป็นการที่เรานั่งอยู่แล้วก็มีใครมาชวนไปไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำไปเถอะค่ะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะมีโอกาสดีๆอย่างฟลุกๆเข้ามาแบบได้รับการช่วยเหลือเข้ามาแบบที่มีคนชวนไปไหนก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ยังคงได้ไพ่พระขันธกุมารมาเหมือนไพ่กองที่หนึ่งเลยเนาะ คือไพ่พระขันธกุมารอย่างที่บอกว่ามันไม่มีการสอบไหนที่มันได้มายากได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้อง อ่านหนังสือมันจะต้องขยันมันต้องทำ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาเตือนต่อว่าให้เราสู้ๆต่อไปนะคะ สำหรับไพ่ใบตรงกลางมันคือ คนที่มีความสามารถสูงนะคะ แต่ก็ กลัวกลัวว่าจะมีความหวาดระแวงมากๆ กลัวว่าจะไม่ได้ กลัวว่าจะแบบเหมือนมีคนมา แย่งชิงตำแหน่งหรือแย่งชิงที่นั่งของเราไปนะคะ เพราะว่าไพ่ใบที่สามมันมา ตอกย้ำด้วยว่าเนี่ยค่ะเมขลากาลามสูรเป็นตัวแทนของการ แย่งชิงลูกแก้วมันคือสิ่งของมีค่ามันอาจจะเป็นการแย่งชิงตำแหน่งในการที่จะเข้าไปเรียนต่อในที่ต่างๆนะคะ อยากให้เราเชื่อมั่นสู้ๆนะคะ การสู้แบบพระขันธกุมารเป็นการสู้ที่มันจะเกิดผลลัพธ์แบบคุ้มในสิ่งที่เราสู้มานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ค่ะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สู้ๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ บอกได้เลยว่างานนี้ไม่ง่ายนะคะ งานนี้หินมาก เพราะว่าการที่ได้ไพ่ไก่ทองจับชาละวันนะคะ มันเป็นการแข่งแย่งแย่งชิงผลประโยชน์กันแบบ ถึงพริกถึงขิงอ่ะ มันถ้าเป็นการสอบแข่งขันมันคือการสอบที่แบบ มันต้องสู้กับคนเยอะมากนะคะ แต่ถ้าว่า คุณได้ไพ่ตรงกลางมาเป็นไพ่พระอินทร์นะคะ ซึ่งมันเป็นพระอินทร์ท่านมากับการทรงช้างใช่ไหม มันเป็นการเลื่อนขั้น มันเป็นการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มีการแข่งขันที่สูงมาก แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนขั้น เพราะว่าคุณมี skill เป็นแบบพระแม่อุมา คือคุณเป็นคนเก่งมากๆเลยที่จะสามารถที่จะมีความมีทั้งความเก่ง มีทั้งความอึดที่จะฝ่าฟันอุปสรรค คุณเป็นผู้นำด้วย มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง เพราะฉะนั้น จะมีการแข่งขันที่สูง แต่ว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วดูเป็นผู้นำด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะได้ ผ่านการแข่งขันที่สูงมากคุณอาจจะได้ และคุณอาจจะได้เป็นที่ที่แบบ เป็น เป็นที่นำๆเป็นตัวท็อปๆด้วยนะคะ อืม มั่นใจตัวเองไปเลยค่ะ